ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
뻥낀
ยังหยุดแล้ว
อุ้ยขอ
โอ้หันเข้ามา
君などれたりな
แอนเจมากินตาอันนั้นจะ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
เออ
どれだったって忘れないで
กูนึกถึงอะไรวะนึกถึงไอ้แมลงที่มันมีปีกเนี่ยแล้วมันไม่มันอยู่ด้วยกันยังไงวะ มันต้องอยู่
อะไรติดหน้าอะไรนี่ก็เกี่ยว
มันต้องอยู่กันเป็นลังแล้วคิดดูดิ
ลองหาลองหาเล layer ที่มันซ้อนกันได้
ชนกันไปชนกันมา
ไม่ได้ ไม่มี layer ไหนรอด
ยืนข้างๆกันแล้วซ้อนกันให้ได้
ไม่คือคือคุณต้องอยู่แบบเนี้ยถึงจะปลอดภัยอ่ะ
ไม่มันได้อยู่ด้วยความสูงอ่ะซ้อนเข้ามา
เฮ้ย
นี่เห็นไหมเข้ากันได้พอดี
หันมันก็แทงเข้าหน่อยดินะ
เอา
นุ่ม
อันนี้ระวังอันนี้
อันนี้เอาแล้วเริ่มเริ่มเริ่ม
แล้วเห็นไหม
เริ่มแล้วนะ
ทำไม
ๆอืมข้อดีของจุดนี้คือแกล้งไม่ตั้งใจให้มันโดนบ่อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้เจ็บกว่านะเพราะอันนี้มันแข็งนะ
I want to die เล็ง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 
ที่รักจ้า
เออ
ๆ
I hate you.
Yes, I hate you same.
I hate you.
อ่ะอ่ะขายดิขายดิอร่อยกินเยอะๆนะคะเนี่ยอ่ะอ่ะ
กินเยอะๆนะคะ
เออกดที่ตะกร้าไหน
เออ
อยู่ไหนอ่ะอืม
ตะกร้าหลังมะม่วงนะคะ อยู่ที่ตะกร้าไหนตะกร้านี่ไงลายข้าวเหนียวมะม่วงเรามีลายข้าวเหนียวมะม่วงที่กามินกินอยู่จริงๆนี่คิดดูกามินเห็นลายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆอ่ะทุกคน
ใช่เอาไง
อันนี้คือเรื่องจริงนะแสดงว่ามันเหมือนจริงๆเหมือนเกินลายข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
โหยังมีชั้นที่สองอีกเหรอ
ยังมีชั้นที่สอง จริงเลยไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวให้กูมีคนเดียวพอ ชุดแห่งความทรมาน
อย่าหา
อุ๊ยแต่เอาจริงเลยข้าวเหนียวมะม่วงมันน่ารักจริงๆนะ
ใช่
อร่อยมากๆทุกคนอร่อยจริงๆอร่อยมากๆซื้อเยอะๆนะคะอันนี้จริงๆน่ารักน่ารักคามิคามิชอบมากๆข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
เอออร่อยจริง
อืม
ไอตูนมันเอามากี่ตัวเนี่ยชุดเนี่ยอยากรู้
ครบอ่ะ
ครบคน
ครบดิไม่พอดีวันนี้วันนี้
ห้าตัวแต่ว่าเจ๊ปูเบี้ยว
เออ
ๆเหรอ
อ้าว
จริงปะเนี่ย
เจ๊ปูโดดงาน
ถามหน่อยไซส์ไหนใส่เจ๊ปูได้อืมใส่เจ๊ปูมานี่คือเดี๋ยวนี้ต้องบอกให้เจ๊ปูนี่นะเขาหายไปไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะฉันรู้ทันนะอ่า
ชุดชุดมึงนี่ละลานคนอื่นนะข้างบนข้างล่างเลยนะมึงข้างล่างก็ละลาน
ของพี่มันมีแค่แบบซ้ายขวานะอันนี้
ของไอ้แน็กมีทั้งข้างล่างอะดูดิ
บนสองล่างสอง
ละลานไปหมด
หลังอีกหนึ่ง
ไม่คือกูเอามาสำหรับระดับมึงกับระดับพี่สุกัสไงคือแทงหน้ามึงจะแทงหน้าพี่สุกัสต่อ
มีหลายคน
แต่ชุดนี้ผมบอกให้ว่า
ทุกระดับประทับใจ
อันตราย
ทั่วถึง
อันนี้จริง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 ระวัง
ระวัง
ระวังเออระวังหน่อย
พี่สุกัส
วางหน่อย
ว่าไง
โหแทงคอตัวเองได้ด้วยเว้ยชุดนี้
ดีป่ะ
โอ้แทงตัวเองได้ด้วยข้างหลังอ่ะ
อธิบายให้การมินเขาเข้าใจหน่อยว่าได้นะคุณเอาไปเป็นของแบบว่าทำเองแล้วก็แจกคน
ของชำร่วยงานแต่ง
เลือกรูปได้
ได้ของชำร่วย
พี่กัสแม่งบอกทำยากชิบหาย
เออแล้วจะให้เขาพูดเป็นภาษาไทยอ่ะ
ไม่ก็คือไม่แค่บอกเขาว่ามันเนี่ยเนี่ย if you want อ่ะเอออยากถ้าอยากอยากมีอย่างเงี้ยเอาไปให้เพื่อนเพื่อนเยอะกว่าสิบคนอยู่แล้ว
เออ
คุณเอาไปเพื่อนไปให้เพื่อนได้เลยสิบกว่าคนผลิตลายของตัวเองบอกเข้าไป
เออ
이거는 자기
อันนี้
자기 사진
อืม
만들어 만들어요. 그리고 친구한테 이거 선물 줄게요. 이거 할 수 있어.
งงดิงงดิ
ไม่เข้าใจสุกัด
เอา
เฮ้ยแป๊บ
แน็กใครเข้ามากินคำไป
อยู่มากี่ปีเกาหลีอ่ะ
สี่
เป็นไง นี่ดู
จัดไป
อ่ะลอง
If you want have your photo in here and you come back Korea you give your friend
อ่ะจริงจริง
ten friend
Yes.
C E O can make for you
Yes yes
twelve อัน
เออ
สิบสองอัน twelve one two three
โอ้จริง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 
for you come back Korea and give mom give dad give friend
Yes, yes, I want to.
very good ป่ะ
Yeah.
อ่า you know you know ไม่ไม่แพง
ไม่แพง
อันนี้
ภาษาเกาหลีจะเป็นอยู่ไหม
หนึ่ง พี่ถ้าพอทำมูเนี่ยอ่ะอ่ะหนึ่งร้อยเท่าไหร่พอสิบสองชิ้น
How can made
Yes yes can C E O can make for you พี่สิบสองสิบสองชิ้นตกชิ้นเท่าไหร่พี่
ร้อยเก้าเก้า
ไซส์
นี่ you know
ไซส์เนี้ยร้อยเก้าเก้า
ไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นแบบว่าสั่งผลิตเป็นแบบว่าสิบสองชิ้นนะพี่ตกชิ้นเท่าไหร่อันเนี้ย
ตัวนี้สามสามศูนย์
ไม่ใช่
ต้องอันนี้ต้องไซส์นี้
บอกเอา
ต้องไซส์นี้
หมดแล้ว
ต้องไซส์นี้
อันนั้นอันนั้นหนึ่งเก้าเก้าครับ
อ่ะ
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งร้อยอ่ะ two hundred บาท ไม่แพง
โอ้
โอ้โหอะไรอ่ะ ไม่แพงเยอะ
ถูกมาก
เออมันเป็นบาท you เนี่ยอ่า ซี โอ make for you twelve อัน twelve twelve อันนี้ twelve ปลั๊กไฟ
โอเค
you can come back Korea and give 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 friend give mom give dad พูดป่ะ
โอ้โห
ลามไม่ต้องจ้างแล้ว
มึงมึงถามเลยได้ปะ
กูเหนื่อยมาก
เวลามึงอยู่กับเขาในชีวิตประจำวันมึงก็พูดกับเขาอย่างนี้
เออ
เอออังอังกฤษล้วนก็ไม่ได้เออหนึ่งแน่แต่จ้าบจ้าบเป็นไง ไม่ผมว่าไอ้พิการ
ภาษาเกาหลีจะเป็นไหม
ฮะ
เกาหลีจะเป็นอยู่ไหม
ไม่จำเป็นบอกเลย
ต่อไปก็อังกฤษคำไทยคำเขาเข้าใจหมดแล้ว
ย้ำอีกทีอยู่มากี่อยู่เกาหลีมากี่ปี
สี่
สี่ปี four year นี่ four year in Korea
Four year
เมืองอะไรเมืองอะไร
โอ้
โซอยู่โซ in Seoul four year
สี่ปี
เออ แต่นี่โซกัสฟูไม่เข้าใจซูกัส
สุกะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เออ ไม่เข้าใจซูกัส
아니 아니 어 아, 무슨 말 하는지는 알겠는데
ไม่มีล่ามนะใจเย็นๆ
เขาบอกว่าพูดอะไรอ่ะเขาพอจะเดาออกอยู่
근데 정확히 이제 끝 끝에
กึดกึดกึด
last last speak last speak 어 그래서 뭐 어떻게 한다는 거지?
อ่า
아, 그러니까 뭐 했습니다. 다로 끝나니까 이걸 만들었어요. 뭐 했습니다. 그래서 그래서 무슨 말을 하고 싶은 거지?
음.
이 เข้าใจคะ
อืม
แปลอะ
เอาอีนี้
เขาบอกว่าอธิบายมาว่าตอนที่ผมพูดอ่ะเขาพอเข้าใจอยู่ว่ามันจะให้ทำอะไร แต่ว่าไม่เข้าใจว่าแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รายละเอียดอ่ะ เกี่ยวกับการทำอ่ะว่าแบบสุดท้ายแล้วจะต้องทำยังไงถึงจะได้ได้แบบเอาลายตัวเองเข้าไปใส่ในนี้
อ่ะ
อืม
อืม
음.
อืมประมาณนั้นอ่ะทีหลังมึงก็ต้องจ้างล่ามแล้วมึงก็คุยก็คุยเองเลย
เออ
ไม่คุยเองคนดูไม่สนุก
เนี่ยคุยเองอย่างเงี้ยคุยเองอย่างเงี้ยสนุก
หนุกอะไรคนดูด่ากันทุกวันอยู่อ่ะ ไม่ต้องบอกว่าอันนี้น่ารักจริง
น่ารัก
อ่ะ you you you
กามิน want my my family and กามิน friend
อืมจริง ๆ คืออยากเอาไปให้ที่บ้านครอบครัวกับเพื่อนๆอ่ะเนี่ยสกรีน
Yes
very good ป่ะ good มากๆนะ good very strong strong มาก เออ
ทนทาน
เนี่ยเนี่ยอ่ะอยู่นี่อยู่นี่เลย can can very good โอ้ยรอบหมดเลยเว้ยแน่ดูอ่ะดูแรงขนาดเนี้ยพอก่อนพอก่อนใจเย็นไม่มีรอบไม่มีอะไรเลยนี่ขูดแรงมากนะเจ๊เปิ้ลแกชิดซ้ายเจ้าของนั่งเก่งกันหมดอะเมื่อกี้แม่บอกว่าบอกว่าการสกรีนของเขาไม่ใช่รูปที่แบบว่าสกรีนมากองแกงกองแกงอันนี้คือสกรีนมาแบบ very good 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 เลยคือแบบปริ้นมาแบบเออเขาทำลายของเขาแบบสุดยอดจริง
โอ้
เขาเขาเป็นแบบ สามดี ค่ะ ดีไซน์
สรุปสามหรือสองดี
สามอันนี้เขามาบอก
อันนี้เป็นขั้นตอน
ใช่
อ่ะขั้นตอน
อ๋อ
deliver
ดีไซน์แล้วก็ดีลแล้วก็ Delivery สั่งทำภายใน สิบเจ็ดเอ้ยภายใน เจ็ด วัน
เดลิเวอรี่อร่อยไหม
อร่อยมากๆทุกคน deliver อร่อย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 ดีไซน์อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย
เอาความอันตรายออกไปชั้นหนึ่งก่อน
อร่อยเอา
เดลิเวอรี่อร่อย
โอ้โห ยังมีชั้น ถอดยังไม่หมด
ยังยังมีชั้นนี้อีกเหรอ
ยังมีชั้นนี้
ยังยังดีอันนี้มันนิ่มอยู่อันเนี้ย
ใส่ชั้นนี้แล้วหน้ามันกลมหมดทำไมวะ
ลองถอดดิ
หน้าไม่ดูแหลมเหรอ
ถอดมาไม่เหลืออะไรแล้วกูเนี่ย
เอา
อืมอันนี้อร่อยแยะ
อร่อยเย่
ตะกร้าอะไรบอกซื้อเยอะ
ซื้อเยอะๆนะคะทุกคน
อืม
ห้า
นี่
ตะกร้าห้าป่ะคะ
ตะกร้า
ตะกร้าห้าข้าวเหนียวมะม่วงไม่มีตะกร้าอ๋อปลั๊กไฟ
ลาย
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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไทยค่ะ
เมื่อวานเว้ยกูเถียงพี่พีเรื่องบางแคบางพี
ยังไงพี่
กูเถียงขาดใจเลยเพราะว่าไว้ก่อนเนี่ยกู
บางพีกับอะไรนะบางนา
บางทีบาง
อันนี้นะครับผมอะจะเอาหยอดเข้าไปนี้แล้วเพื่อนดูนะผมจะหยอดเข้าไปนี้
เฮ้ย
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 งงเลย
เอาใหม่
เดวิดคอปเปอร์ฟูล
ฟิวมีเปล่ามีเปล่า
ตัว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 โอเคจริงจริงอันนี้ here
จบจบแพ้เลย
จบจบ
เล่นมาตั้งนานแพ้เลย
แพ้เลย
อะไรวะเนี่ยแพ้เอาใหม่แก้ตัว
ไม่ถ้าถ้าถ้าอยู่บนฟูกหรืออะไรอะคุณดูไม่ทันหรอก
โอเคโอเคตัวตัวอีจริงจริง
อ่ะดูนะอยู่มือนี้
อ่ะ
อยู่มือไหนโอ้โหลากมาได้ขนาดนี้ คุณยืนมุมนั้นเห็นนี่โอ้ไม่ได้นี่ว่าเพื่อนๆไปฝึกกันนี่
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
อีกก่อน
อันนี้
เอ้ยเอ้ย again again again
เกณฑ์อะไรละเหนื่อยแล้วพอแล้วเออ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่อยๆเล่นทีละวันไล่
มีแบบอันนี้ป่ะไพ่อะไพ่
อย่าไปเล่นเลย เดี๋ยวตำรวจมา
อ่ะนะคะลายลายนี้นะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
เฮ้ยอยู่ดีมึงจะขายของแบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้ดิปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครอยากได้ลายข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ถึงขนาดกามินเห็นแล้วอยาก
แป๊บแป๊บ
คิดดูแล้วกัน
กูกูดู
เอาลายนี้
กูอ่านคอมเมนต์ชมกูก่อน เวลากูเล่นไมโครกองแก๊งเนี่ยคนชมมันเยอะ
จริงเหรอ
เออ
ตะกร้าเจ็ดตะกร้าเจ็ดค่ะ
อ่ะตะกร้าเจ็ดนะคะ ระหว่างแน็กอ่านคอมเมนต์นะคะ ตะกร้าเจ็ดกดได้นะคะลายข้าวเหนียวมะม่วงน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะมันน่ารักจริงๆนะเว้ยทุกคนไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ย
เสื้อลายนี้น่ารักมากลายช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทีละอันนะคะ อันนี้ลายแบบสาย
มูเตลู
นะคะ
เลยกด
กดแยกได้ด้วยนี่
สวยมาก
ลายกบตาโต
ลายกบตาโต
อ่า
นี่ลายกบตาโต
ลายกบตาโต
ปิดปิดปลั๊กไว้อยู่
ตาโตอะไรล่ะปักบังตาอยู่
ชาลี
ใครอยากได้
ชาลี
นี่นะคะ
Why
Why?
Why?
Do you mean why?
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ